ครับ สวัสดีครับ อ.รุ่งเรืองชาแนล วันนี้จะมารีวิว ชุดล้อ ดรีมคุรุสภานะครับ หรือดรีมนิว ท้ายมน ดรีมร้อยดรีมตูดเป็ดอะไรเงี้ยฮะ คือสองรุ่นนี้ใส่ด้วยกันได้ เนี่ยครับ พอดีลูกค้าสั่งก็เลยเอามารีวิวให้ดูก่อน ผมจะมารีวิวว่าความแตกต่างระหว่างดุมกับ ดุมดรีมคุรุสภา แตกต่างกับ ดุมดรีมซุปเปอร์คัพยังไงใส่กันได้หรือเปล่า เรามาดูกันเลยครับ นะครับ อันนี้ดุมหน้านะครับ ดุม ดุมของดรีมคุรุสภากับดรีมซุปเปอร์คัพ หรือเวฟ ดัมล้อหน้าดัมเนี่ยครับก็คือดูภายนอก จะไม่ค่อนข้างจะไม่แตกต่างกันเลยครับก็คือเหมือนจะใส่กันได้นะครับ ความแตกต่างจะอยู่ที่หนึ่ง ลูกปืน ลูกปืนนี่ก็ใช้คนละเบอร์แล้วครับ ถ้าเป็นดรีมคุรุสภาจะใช้เบอร์หกสามศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าเป็นดรีม ซุปเปอร์คัพตัวใหม่จะใช้หกสองศูนย์หนึ่งทั้งสองด้านเลยนะครับดรีมคุรุสภาก็ลูกปืนหกสามศูนย์หนึ่งสองด้านเหมือนกันครับเท่ากันนะซ้ายขวา นะครับ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำนะครับเรามารีวิวให้ดูก่อน อ่าดุมหน้า แตกต่างที่หนึ่งที่ลูกปืนนะครับสองที่เขี้ยวเนี่ยครับเขี้ยวอันนี้เขาเรียกสี่เขี้ยวสี่เขี้ยวเป็นยังไงครับนี่ครับนับเลยครับหนึ่งสองสามสี่สี่เขี้ยวนะครับนับสี่เขี้ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูดรีมซุปเปอร์คัพนะว่าสองเขี้ยวเป็นยังไง อันนี้คือสี่เขี้ยวนะครับดรีมรุ่นเก่าเลยนะครับ ใส่รุ่นเก่านะฮะอันนี้ไปใส่ ซี เจ็ดสิบ ไม่ได้นะครับ ซี เจ็ดร้อย ไม่ได้นะครับ ใส่ได้ดรีมอย่างเดียวนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู ความแตกต่างระหว่างนี่ครับ อันนี้ดรีม อันนี้ดุมดรีมซุปเปอร์คัพนะครับ ครับดรีมซุปเปอร์คัพ ลูกปืนเบ้าลูกปืนก็จะใช้เบอร์หกสองศูนย์หนึ่งทั้งสองด้านเลยครับ หกสองศูนย์หนึ่งทั้งสองด้าน ส่วนเขี้ยวไม้เห็นไหมฮะ เขี้ยวไม้จะมีสองเขี้ยวเห็นไหมครับมีแค่สองเขี้ยวนะครับ เนี่ยครับ หนึ่งสองฝาเบรกก็ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับฝาเบรกใส่ไม่ได้แต่เพลาเท่ากันนะฮะ เพลาแกนเพลาแกนล้อใส่ด้วยกันได้เสียบกันได้เลย แต่ถ้าจะยกชุดมาใส่ก็คือต้องเอาฝาเบรกมาใส่ด้วย ถึงจะใส่ได้นะครับ นะครับ ถ้าใส่ลูกปืนใส่ซินแล้วความแตกต่างก็จะไม่ค่อนข้างจะไม่รู้นะฮะเห็นปะ ค่อนข้างจะเหมือนกันเลยครับดูภายนอก แต่อันนี้เป็นกลึงมันก็จะมีร่องหน่อย เป็นดุมกลึงเงาล้างเงาเฉยๆนะฮะตัวนี้ ตัวหนานะครับ ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับอ่าอันนี้คือล้อ ล้อหน้านะครับล้อหน้าเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูล้อหลัง สังเกตง่ายๆครับรุ่นเก่าก็คือดีมรุ่นเก่าก็คือข้างด้านในจะเป็นสี่เขี้ยวนับลูกค้านับง่ายๆสี่เขี้ยว ถ้าเป็นดีมซุปเปอร์คัพจะเป็นสองเขี้ยว มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวเก่าเลย อ่า ร้อยสิบ เวฟร้อยสิบตัวเก่า ร้อยร้อยสิบตัวเก่าเลยอะครับถึงจะเป็นสี่เขี้ยว แต่ตัวนั้นลดน้อยมาก <laughs> อ่าเรามาดูดุมหลังนะครับ ดุมหลังความแตกต่างด้านด้านเบรกเนี่ยครับด้านเบรก อ่าเดี๋ยวจะมาบอกลูกปืนก่อนนะครับลูกปืน ด้าน ลูกปืนของ ดีมคุรุสภาหรือดีมตูดเป็ดดีมท้ายมน ตัวเดียวกันนะครับใช้ตัวเดียวกันเลย อันนี้ ลูกปืนหกสามศูนย์หนึ่ง ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับลูกปืนหกสามศูนย์หนึ่ง ทั้งซ้ายและขวาเลยใช้เบอร์เดียวกับล้อหน้าเลยครับแกนเพลาเท่ากัน เนี่ยครับความแตกต่าง ความแตกต่างก็คือ อ่าลูกปืนก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ ความกว้างตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับใช้ฝาเบรกของเวฟไม่ได้นะครับ ใช้ฝาเบรกของเวฟไม่ได้ต้องใช้ของ ของอ่ารุ่นดีมคุรุสปาอย่างเดียวนะครับ ส่วนลูกยางนี่ก็ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับใส่กับเวฟไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ใส่กับเวฟดีมซูเปอร์คัพตัวใหม่ไม่ได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ตัวนี้เป็นดุม ดีมซูเปอร์คัพ นะครับดุมดีมซูเปอร์คัพนะครับช่องลูกยางจะ กว้างกว่านะครับแล้วเวลาใส่ลูกยางสเตอร์ก็ต้องใส่ครอบตัวเขี้ยวตัวนี้ ก็คือถ้าเป็นดีมจะใส่ในร่องนี้ จะมีตัวล็อกมีเขี้ยว ล็อกนิดนึงมีรูเห็นไหมครับลูก สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นดีมก็คือจะมีรูเอาง่ายๆครับมีรู มีรูที่เสียบลูกยางเนี่ย อ่าเราสังเกตง่ายๆถ้าเกิดลูกค้าดูไปว่าทำไมเหมือนกันนะแต่ รายละเอียดก็คือดูที่รูก็ได้ครับถ้าเป็นเวฟจะไม่มีรูนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกปืน ลูกปืนถ้าเป็นเวฟ อ่าเป็นดีมซูเปอร์คัพตัวใหม่ด้านนี้จะเป็นหกสองศูนย์หนึ่ง ส่วนด้านนี้จะเป็นหกสามศูนย์หนึ่งเท่ากับอันนี้ครับ นะฮะแต่ฝาเบรก ใส่กับดีม คุรุสภาไม่ได้นะครับฝาเบรกความกว้างไม่ได้กันนะครับ อ่ารู้สึกว่ามันจะติดขอบนี่ด้วยฮะเวลาใส่ ที่เคยใส่ให้ลูกค้าอยู่นะครับ ส่วนอ่าลูกยางสเตอร์ อ่าลูกปืนนี่ไม่ได้แล้วครับแต่วงนี้ซี่ลวดนี่ใช้เบอร์เดียวกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกว่าซี่ลวด รุ่นไหนใช้เบอร์อะไร กดติดตามไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าขึ้นคู่สี่คู่สองแบบไหนจะมีรายละเอียดบอกอีกเยอะครับ ให้กดติดตามกันไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา รีวิวให้ดู นี่ครับ ครับอันนี้ชุดล้อ ของทางร้านนะฮะ ลูกค้าสั่ง โอเคครับอ่าเข้าใจแล้วนะครับ ดุมดีมคุรุสภาใส่กับดีมซุปเปอร์คัพ ไม่ได้นะครับ นอกจากจะยกชุดมาเลยทั้งหน้าและหลังฝาเบรกดุมสเตอร์ ครบชุดมาถึงจะใส่ กับดีม คุรุสภาได้นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว เป็นความรู้ ใหม่นะครับขอบคุณครับ